เครื่องเจาะดิน จิ๋วจอมพลัง มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 68cc และ 52cc ดอกเจาะมีตั้งแต่ 4 นิ้ว 6 นิ้ว 8 นิ้ว ถึง 12 นิ้ว สามารถใช้งานได้กับทุกสภาพพื้นดิน เจาะง่ายทำงานคล่องตัว ไปดูรีวิวกันเลย หากคุณสนใจเป็นเจ้าของ ติดต่อ